สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ พระมาแล้ว
ยายไม่ทัน อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
วันนี้แดด พระอาทิตย์สาดแสง ลาบูบู มันตื่นตั้งแต่เช้าพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเล่น ตื่นมาเล่น ในพามาใส่บาตร ฝึกทำบุญตั้งแต่เล็กแต่น้อยให้เขาได้ซึมซับนะครับ มาดูท้องทุ่งยามเช้า เสียงนก <laughs> สารพัดสัตว์ โดยเฉพาะนกเขาชวาเนี่ยเยอะนะฮะ นกเขาชวา นกเขากรู นกกรูนี่จะตื่นจุกกรูแต่เช้า นอกนั้นก็นกเขาชวาบรรเลง สรรพสัตว์เยอะแยะพี่น้องนะฮะ มีป่าเคียงข้างอยู่ เมื่อก่อนมีป่าสมบูรณ์ มันจะมีพวกเหยี่ยวเยอะนะเหยี่ยวแล้วก็ สัตว์ปีกใหญ่ๆที่จะมาคอยโฉบไก่นะฮะเวลาลูกไก่แม่พาเดินออกหากินนะก็จะมาโฉบ โฉบทีก็2ตัว 2ตัว3ตัวเพราะว่า กรงเล็บเขาใหญ่นะฮะโอ้ยทำบุญ <laughs> แต่พาพี่น้อง ฟังเรื่องราว แต่ก็เป็นธรรมชาตินะฮะ ที่แปลงนี้นะฮะเริ่มมีหญ้า ขึ้นมารกแล้วนะฮะเพราะว่าเจ้าของอยู่กรุงเทพ พัฒนายังไม่เรียบร้อยเลยนะฮะเพราะว่า มาพัฒนาหน้าฝนเนี่ยมันไม่มีดินไม่มีอะไรถม เดี๋ยวเขาก็จะมาพัฒนาต่อนะฮะมาดู ท้องทุ่งนายามเช้านี้นะครับพี่น้อง หลังจากที่คนอีสานใต้ <laughs> เฝ้ารอแต่พายุรอแล้วรออีกรอแล้วรออีก พายุไม่มีเพราะว่าลมไม่มานะฮะ น้ำก็ ที่มาเนี่ยก็เขาสูบใส่ท้องนาแห้งแล้ว แต่ว่าน้ำยังเยอะนะฮะเดี๋ยวน้ำก็ไหลมาใหม่เขาก็สูบใส่ใหม่ ข้าวกข15ตั้งลำนะฮะตั้งลำที่จะตั้งท้องแล้วนะฮะพี่น้องเวลาออกรวงมางามๆนะพี่น้อง ถึงจะเหือดแห้งยังไงอีสานใต้ของเราไม่มีใครทำลายได้หรอกพี่น้อง ฝนฟ้าอากาศบรรยากาศยามเช้าท้องทุ่งนะฮะ ดูชีวิตชนบท <laughs> เต่าทอง ชาแนลแห่งนี้นะพี่น้อง อย่าลืมนะครับมาอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันอย่าคิดมาก อธิษฐานจิตขอกุศลผลบุญนะเล็กๆน้อยๆสะสมทุกวันนี้จงเป็นพละเป็นตบะเป็นกำลังนะให้เราได้ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆกับพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ คลิปใส่บาตรเช้านี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ